สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นกุเก่านะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ ชมและก็ได้ศึกษานะครับ คราวนี้นะครับเรามาดู ลักษณะของพระกุเก่ากันนะครับ คือพระเนี่ยจะมีคราบกุที่เป็น ฝุ่นและความชื้นมาติดนะครับ มาติดที่องค์พระ นะครับ แต่จะไม่ถึงขนาด ที่ว่า มาติดเต็มองค์พระเลยนะครับ คือพระเนี่ย จะไม่ได้ผ่านแบบว่าน้ำท่วมมา มีโคลนจากการจากดินเหนียวที่ละลายในน้ำเกิดจากการตก พระจะไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบกุและก็การ ระเหยคายความชื้น นะครับ แล้วก็ความชื้นเนี่ยนำพาน้ำมันตังอิ๋วขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระ และก็เนื้อปูนอะลาโกไนท์ที่สร้างตัวขึ้นมาบนพื้นผิวองค์พระนะครับ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คราบกุ จะน้อยมากนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ คราบน้ำมันตังอิ๋วจะเป็นคราบสีเหลืองเนี่ยครับผมสีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้มนะครับ ในแต่ละจุดที่ นำพา ความชื้นนำพาขึ้นมาอยู่บนพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนด้านหน้าเราจะมีเห็นเป็นคราบกุอ่อนๆนะครับ เหมือนเป็นฝุ่น ฝุ่น ผงสีค้ำๆเทาๆนะครับ มาติด อยู่ในกุนะครับ ทั่วทั่วองค์นะครับ การก่อเกิดอะลาโกไนท์ จะไม่ก่อเกิดมากเหมือนกับพระที่ ถูกน้ำท่วมนะครับ ถ้าถูกน้ำท่วมมานะครับ หรือเป็นบางขุนพรหมกุใหม่นะครับ พวกนั้นนะครับ จะมีการก่อเกิดของอะลาโกไนท์การสร้างตัวของ เนื้อปูนขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระเนี่ยจะค่อนข้าง เยอะ นะครับ และชัดเจนกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ สภาพผิวพระเนี่ย จะมีคราบอย่างเงี้ย จะเห็นชัดเจนมากนะครับ แต่เนื่องจากเนี่ยอองค์พระฐานพระที่มีความนูนความสูงนะครับ ผ่านการจับบ่อยๆนะครับ การสัมผัส ทำให้คราบพวกนี้บางทีหลุดติดมือการจับหลุดล่อนไปนะครับ ก็เลย ทำให้เห็นว่าผิวขององค์พระเนี่ย จะไม่มีคราบอะไรมากมายนะครับ ให้เราดูตามร่องนะครับ ซอกฐานซอกแขนนะครับ พื้นผิวรอบองค์พระนะครับ นั่นคือพื้นผิวที่จะมีคราบความเป็นธรรมชาติของคราบกุมาติดนะครับ เนี่ยแหละครับ พระที่ตกขึ้นมาก่อนยุค การเปิดกุก่อนยุคที่น้ำท่วมแล้วมาเปิดกุเนี่ยครับ สภาพผิวพระจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ คราบจะมีการสร้างตัวนะครับ ถ้ามีความชื้นมากกว่านี้จะสร้างตัวขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นผื่นนะครับ อันนี้จะเป็น นูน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 ขึ้นเป็นแผงๆนะครับ พื้นผิวเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะเพื่อนๆดูนะครับ พื้นผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ จะมีเนื้อสร้างอยู่บางจุดนะครับ ซอกแขนเห็นไหมครับ ซอกแขนแขนนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย จะจะเหมือนกันนะครับ พื้นผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ มีการสร้างเนื้อตัวขึ้นมาสร้างมากสร้างน้อยเนี่ยครับ ทำให้เกิดการไม่เรียบตึงนะครับ พระเนี่ยเวลากดพิมพ์ใหม่ๆนะครับ ออกจากวัดเนี่ยกดใหม่ๆเนี่ย สังเกตได้นะครับ เราไปวัดระฆังเนี่ยเราไปรับพระมานะครับทำบุญไปร้อยสองร้อยเนี่ย พระข้างหลังนี่จะเรียบ จะเรียบ แกร่งแน่นตึงเลยนะครับ แต่ถ้าพระที่ผ่านการเวลามาขนาดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนรูปนะครับ พระเนี่ยผิวเขาจะไม่เรียบตึงจะคล้ายๆกับผิวมะระนะครับ ขอบพระทางด้านล่างขวามือนะครับ จะมีรอยกระเทาะนะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนดีนะครับทำให้เราเห็นลำดับชั้น ของผิวองค์พระนะครับ สีจะไม่ขาวนะครับ เนื้อข้างในนะครับ มันกระเทาะเก่านะครับ จะเห็นลำดับชั้นนะครับ ถ้าเป็นเปรียบกับผิวคนก็เป็นหนังกำพร้าไล่ลงมาก็ เนื้อแดงนะครับ ไล่ลงมาเป็นกล้ามเนื้อไล่ลงมาเป็นกระดูกนะครับ จะไล่ลำดับชั้นของผิวลงมานะครับ ส่วนพระพักตร์นะครับ พระเกศก็จะบิดเอียงไปทางซ้ายนะครับ ก็เกิดจากการแกะพิมพ์นะครับ มีการขยื่นขยับนะครับ ก็จะมีการบิดตัวเล็กน้อยนะครับ ผิวด้านหลังเนี่ยครับผมความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ การศึกษาเกี่ยวกับเนื้อพระสมเด็จเนี่ยเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์จริงๆนะครับ เพื่อนๆที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามาได้นะครับ ของผมรับฟังทั้งหมดนะครับ แต่ก็ขอให้คอมเมนต์โดยสุภาพแล้วก็มีเหตุผลนะครับ ขอบคุณครับ ครับ อันนี้ก็เป็นกล้องสองเลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของอาองค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น หกสิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟสองดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู หกสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู สามสิบ เอ็กซ์ ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพอ่าไม่อ่า เขาเรียกอะไรไม่ไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของอ่าเนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ พัน เอ็กซ์ นะครับก็จะ ใช้ ยู เอส บี ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ กรอบพระรุ่นนี้เป็นกรอบ ชุบเงินนะครับลงยาฝังเพชรนะครับอันนี้ด้านหลังราคาอยู่สามร้อยบาทนะครับ นะครับถ้าเป็น ชุบเงินลงยาไม่ฝังเพชรก็สองร้อยนะครับ แล้วก็เป็นชุบทองฝังเพชรนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ชุบทองฝังเพชรลงยาก็สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ กรอบทุกอันนะครับมีความสวยงามนะครับ นะครับดูตาม number ได้นะครับ number ที่อยู่ด้านบนสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับผมสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดดูตาม number นะครับสามารถ สั่งของได้นะครับ พวกนี้เราจัดส่ง ให้ได้นะครับกรอบมีหลายลวดลายนะครับ แล้วก็ ชุบค่อนข้างหนาแล้วก็ทนนะครับ ไม่ไม่ลอกนะครับ ปกติผมก็ใช้กรอบพวกนี้นะครับใส่อยู่นอกเสื้อนะครับ ใส่อยู่นอกเสื้อแขวนเดี่ยว นะครับก็ให้ความสวยงามนะครับ อันนี้ก็มีทั้งลงยาไม่ฝังเพชรก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โดยผมมีช่องทางการติดต่อ ทั้งโทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ จะสแกน คิว อาร์ Code ของ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ครับ พอเราติดต่อทาง ไลน์ ได้แล้วก็สามารถสั่ง ของได้ครับโดยบอก number ของกรอบนะครับแล้วก็ โอนจ่ายธนาคารกสิกรโดยพิมพ์เลขที่บัญชีหรือสแกน คิว อาร์ Code ของบัญชีที่ผมส่งมาให้นี้ได้นะครับขอบคุณครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียงหนึ่งหยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ สองนะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับสาม ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลักสิบปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ สี่ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ ห้าฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมีสามข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.